ผัดหมี่ไวๆกินกับส้มตำตำถั่วตำแตงแบบบ้านๆครับ ผัดกินกันบ่อยมาก แต่ทำไมผัดแล้วไม่อร่อย เส้นเละพันกันเป็นก้อน บางทีก็เส้นแข็งไป ข้ามขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่า วันนี้งบน้อยอร่อยด้วยมาแจกสูตร การผัดหมี่ขั่วหมี่ครับ สูตรนี้รับรองใครผัดก็อร่อย ผัดกี่ครั้งก็ได้รสชาติเดิมครับ ใครอยากกินของอร่อยตามมาครับ ไปครับ ส่วนผสมของผัดหมี่ไวๆนะครับ มีเส้นหมี่ไวๆครับ แช่น้ำสิบนาทีครับ แช่แล้วมาผัดเลยนะครับ อย่าวางไว้นานนะครับ ถ้าวางไว้นานมันก็จะแห้งอีกรอบนะครับ ต้นหอมครับ พริกป่น กระเทียมสับ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ซุปก้อนรสหมู ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ น้ำมะขามเปียก หอมแดงซอย พริกไทยป่น เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เส้นหมี่ครับ แช่น้ำประมาณสิบนาทีนะครับ แช่แล้วก็มาผัดเลยนะครับ อย่าวางไว้นานนะครับ อย่าแช่น้ำแล้วเอาขึ้นพักแล้วก็รอนานนะครับ ถ้ารอนานมันก็จะแห้งอีกรอบนะครับ ของเครื่องปรุงทุกอย่างเราเตรียมให้พร้อมนะครับ ต้นหอมหั่นซอยเรียบร้อยครับ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมและเมนูนี้จะง่ายมากครับ ไฟกลางค่อนไปอ่อนนิดๆนะครับ ใส่น้ำมันครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันหมูเหมือนเดิมนะครับ ตามด้วยหอมแดงครับ ให้เราเจียวหอมแดงก่อนนะครับ ผัดหอมแดงให้หอมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่กระเทียมนะครับ อย่าใส่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าหอมแดงจะสุกทีหลังนะครับ กระเทียมจะสุกก่อนนะครับ หอมแดงก็ยังไม่ทันหอมนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ วิธีผัดวิธีทำครับ เคล็ดลับเล็กน้อยครับ อย่ามองข้าม ก็ช่วยเพิ่มความอร่อยให้เราได้นะครับ พอได้กลิ่นหอมแดงก็ตามด้วยกระเทียมสับเลยครับ พอหอมแดงกับกระเทียมของเราเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองนะครับ ก็ปรุงรสได้เลยครับ ซอสฝาเขียวครับ ทำเป็นน้ำซอสก่อนนะครับ เบาไฟลงมาก่อนนะครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายกับซอสนี่อัตราส่วนจะพอๆกันนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าน้ำตาลทรายเยอะนะครับ จะหวานนะครับ ไม่หวานนะครับ ซุปก้อนรสหมูครับ ถ้ามีใส่ลงไปด้วยครับ เพิ่มความกลมกล่อมครับ ไม่หวานนะครับ เพราะว่าเส้นจะดูดเข้าไป ต้องปรุงแบบออกเค็มหน่อยนะครับ น้ำนะครับ พอเราผัดเส้นเราเติมน้ำลงไปแล้วจะพอดีนะครับ น้ำมะขามเปียกครับ พริกป่นครับ ใครไม่ชอบรสเผ็ดก็ลดได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบเผ็ดเลยก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับพริกป่น แต่ถ้าใส่นิดๆนี่จะอร่อยนะครับ ผมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำนะครับสำหรับน้ำนะครับ เส้นหมี่ไวๆแพ็คหนึ่งก็ร้อยแปดสิบนะครับ ตามมาตรฐานนะครับร้อยแปดสิบกรัมนะครับ ใส่น้ำสองร้อยกรัมนะครับ สูตรนี้เอาไปผัดกันได้เลยนะครับ ง่ายมากๆครับ แป๊บเดียวได้กินครับ กินได้ทั้งบ้านด้วยครับ ช่วงนี้ก็เร่งไฟขึ้นมาได้เลยครับ ให้เดือดครับ พอเดือดก็ให้เราหรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางๆค่อนไปอ่อนเหมือนเดิมนะครับ เคี่ยวน้ำซอสเรานิดหนึ่งนะครับ ให้พอข้นนิดหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสให้ออกเข้มนิดหนึ่งนะครับ ให้ออกเค็มออกหวานจัดๆนิดหนึ่งนะครับ พอเราใส่เส้นลงไปแล้วมันจะพอดีนะครับ พอชิมรสได้ที่แล้วนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ในการผัดนะครับ เส้นเราจะติดจะขาดนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ไฟสำคัญมากนะครับ ในการผัดหมี่นะครับ ถ้าไฟแรงนี่เรียบร้อยเลยครับ รอให้เส้นมันดูดน้ำเข้าไปนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากครับ ขยับขยับมันนิดหน่อยครับ ถ้าใครไม่ใส่พริกนะครับ ไม่ใส่พริกป่นนะครับ ก็ให้เติมซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ใส่พริกป่นแล้วก็ชอบให้เส้นสีเข้มมากกว่านี้นะครับ ก็เติมซีอิ๊วดำลงไปได้หน่อยนะครับ แต่ผมชอบประมาณนี้ครับ ไม่ชอบสีดำๆมากครับ ออกแดงๆประมาณนี้น่ากินแล้วครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เส้นเริ่มดูดเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ต้องผัดกลับไปกลับมานะครับ ผัดหมี่นะครับ ผัดให้ไปทางเดียวกันนะครับ ไปทางไหนก็ได้ครับ ให้เป็นทางเดียวกันนะครับ เส้นมันจะได้ไม่พันกันนะครับ เนี่ยครับ เราก็เช็คเส้นไปด้วยนะครับ เช็คเส้นไปด้วยนะครับ ว่าเส้นเรา สุกนิ่มได้ที่หรือยังนะครับ เนี่ยครับ เส้นจะไม่ขาดนะครับ พอน้ำแห้งเส้นสุกได้ที่นะครับ ต้นหอมครับใส่เลยครับ แล้วก็พริกนะครับ นี่ครับ กลบไว้ครับ แป๊บหนึ่งครับ ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากครับ ผัดให้แห้งนะครับ ให้ก้นกระทะไหม้หน่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันจะหอมนะครับ ไม่ต้องกลัวเส้นขาดนะครับ ไม่ขาดแน่นอนครับ ครับ ประมาณนี้ครับ พอหอมเราสุกครับ ใช้ได้เลยครับ ปิดแก๊สเลยครับ หอมก็สีสวยๆนะครับ ทีนี้ก็ใช้ส้อมนะครับ โยงเส้นครับ ส้อมหรือตะเกียบนะครับ โยงเส้นอย่างเงี้ยครับ เส้นจะได้ไม่ติดกันไม่พันกันนะครับ เห็นไหมครับ เส้นไม่ขาดเลยนะครับ นี่ผมตัดไม่เอาทั้งยาวทั้งหมดนะครับ ตัดให้มันสั้นๆนะครับ เวลาทานทานง่ายครับ แต่ให้ดูเส้นว่ามันไม่พันกันนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ รับรองเลยครับ หมดปัญหาเรื่องผัดหมี่เลยครับ ง่ายๆครับ แค่ต้นหอมกับเส้นหมี่นะครับ ก็อร่อยได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ผัดหมี่ไวๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น่าทานมากครับ วันนี้ทานกับตำแตงนะครับ ตำแตงกับหนังไก่ทอดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ